สวัสดีครับ ผมไตเติ้ล Riddara Gainbon Laksi นะครับ วันนี้ผมก็จะพามาสาธิตวิธีการใช้งานโหมดลากจูงหรือโหมดที่สามารถจอดรถแล้วเข็นได้ในขณะที่ลูกค้า เกิดฉุกเฉินจริงๆ ต้องจอดรถ ซ้อนคันจริงๆทำยังไงจะจอดจะดับเครื่องโดยที่ให้ บุคคลอื่นนะครับ สามารถที่จะเข็นรถเราได้ วิธีนี้ครับง่ายมากๆครับ ตอนนี้รถสตาร์ทอยู่นะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ให้เรา กดไปที่รูปรูปรถนะครับ ผมนี้ครับผม ปึ๊บนี่ครับ แล้วก็มาเมนูครับ ด้านขวาที่เขียนว่าขับนะครับ ต่อมาครับจะเราจะเห็นคำว่าโหมดรถเข็นครับ ให้เรากดมาที่โหมดรถเข็นนะครับผม กดเปิดโหมดรถเข็นไว้ โอเค แล้วก็การที่จะเปิดระบบได้ ตัวเกียร์นะครับ จะต้องอยู่ที่ตำแหน่งเกียร์ P ครับ เกียร์ต้องอยู่ที่ตำแหน่งเกียร์ P แล้วเราก็จะต้องเหยียบเบรกครับผม เหยียบเบรกก่อนปุ๊บอ่าพอเราเหยียบเบรกไฟคำว่าเปิดสีส้มครับ ขึ้นมาแล้ว เราก็กดเปิดได้เลย อ่าโอเคครับ หลังจากนั้นครับ เราก็กดดับเครื่องที่ Push Start ได้เลยครับ หลังจากที่เราเปิดโหมดลากจูงแล้วใช่ไหมครับ หรือว่าโหมดการเข็นครับ ตัวเกียร์ครับเขาจะปรับ จากเกียร์ P ครับไปเป็นเกียร์ N อัตโนมัติ คราวนี้เรามาลองเข็นกันดูครับผมว่าจะเข็นได้หรือเปล่า รถเข็นหรือว่าโหมดลากจูงนะครับ ไม่แนะนำถ้าเกิดว่าไม่จำเป็นจริงๆนะครับ ไม่แนะนำให้ใช้บ่อยครับ เพราะว่ารถของเราเนี่ยเป็นรถไฟฟ้านะครับ เวลาเกิดการเข็นเกิดการอะไรบ่อยๆเนี่ยมอเตอร์จะมีการหมุนแล้วจะทำให้มอเตอร์เกิดความร้อนได้ทำให้อายุการใช้งานเนี่ยอาจจะมีอายุการใช้งานที่สั้นลงได้นะครับ แนะนำให้ใช้ที่แบบจำเป็นจริง ๆ ที่หาที่จอดรถไม่ได้จริง ๆ นะครับ พยายามหาช่องจอดรถให้ได้นะครับผมโอเคครับ ง่ายๆเลยครับผมแค่นี้ทำตามได้ง่ายๆครับขอบคุณครับ